ในวันนี้นะครับสำนักงานกสทช.ก็ได้ออกใบแจ้งรับรองผลการประมูลใบอนุญาต สามจี ให้กับเอกชนที่ชนะการประมูลใบอนุญาตคลื่นความถี่ สามจี นะครับขณะเดียวกันก็มีการออกหนังสือตอบโต้กลับไปถึงปลัดกระทรวงการคลังนะครับเพื่อขอให้พิจารณาการปฏิบัติหน้าที่ของรองปลัดที่กล่าวหาว่าการจัดประมูล สามจี อาจจะเกิดการหัวประมูลครับ หนังสือด่วนที่สุดลงนามโดยเลขาธิการกสทช.ส่งถึงนายอารีพงษ์ผู้ชอุ่มปลัดกระทรวงการคลังนะครับขอให้พิจารณาการกระทำของนางสาวสุภาปิยจิตติรองปลัดกระทรวงการคลังซึ่งทำหนังสือท้วงติงมาถึงกสทช.เมื่อวานนี้ว่าการจัดประมูลใบอนุญาตคลื่นความถี่ สามจี เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาขัดต่อระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีและเข้าข่ายทำผิดกฎหมายป้องกันการหัวประมูล โดยเลขาธิการกสทช.ยืนยันนะครับว่าการจัดประมูลเป็นไปอย่างโปร่งใสแต่ข่าวที่ออกมาจากกระทรวงการคลังทำให้สำนักงานเกิดความเสียหาย
พิจารณาดำเนินการนางสาวสุภาปิยจิตติและขอให้นางสาวสุภาปิยจิตติรับผิดชอบต่อการกระทำที่เจตนาสร้างความเสียหายให้แก่ผู้อื่นเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่บุคคลอื่นต่อไป
วันนี้กสทช.เชิญผู้ที่ชนะการประมูลทั้งสามรายนะครับมารับหนังสือรับรองผลการประมูลในช่วงเช้าผู้บริหารทั้งสามค่ายยืนยันจะเดินหน้าลงทุนระบบโครงข่าย สามจี โดยเครือข่าย เอ ไอ เอส จะใช้งบประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท ค่าย ดี แท็ก ใช้งบลงทุน สี่หมื่น ล้านบาท และ True จะใช้งบลงทุน สองหมื่น ล้านบาท ผู้บริหาร ดี แท็ก ซึ่งประมูลได้ใบอนุญาต สาม ใบในราคาตั้งต้นใบละ สี่พันห้าร้อย ล้านบาทบอกว่าอยากให้สังคมก้าวข้ามเรื่องวันประมูลเพราะอยากให้มองไปข้างหน้า
สามารถตอบแทนกสทช.ได้นะครับ แต่ว่าที่สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนได้ก็คือว่าในช่วงของการประมูลเนี่ย ในห้องประมูลเนี่ยผมผมเชื่อว่าผู้เข้าร่วมการประมูลทุกรายเนี่ยนะครับ เรา เรามีการคาดเดานะครับเดาใจว่าผู้ประกอบการรายอื่นเขาจะ ประมูลกันอย่างไร เรามีการวางแผนในการประมูลของเรา แล้วก็ ต้อง เรียนตามตรงเลยว่าเราเองเราก็คาดเดาผิดในในหลายๆใน หลายๆครั้งหลายๆรอบนะครับ เพราะฉะนั้น เป็นเป็นการประมูลที่ค่อนข้างที่จะจริงจังนะครับสำหรับผู้ ผู้เข้าร่วมทุกราย
เอ ไอ เอส เป็นรายแรกนะครับที่เดินทางมาชำระเงินงวดแรก เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาทหรือร้อยละห้าสิบของมูลค่าประมูลพร้อมหนังสือรับรองจาก ห้า ธนาคารมาให้กสทช.ส่วนทาง ดี แท็ก และ True Corporation จะจ่ายในสัปดาห์หน้าทั้งนี้ก่อนหน้าการลงมติรับรองการประมูลของคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมนายณกฤต เศวตนันท์ที่ปรึกษาของพันเอกเศรษฐพงค์มะลิสุวรรณหนึ่งในกรรมการกสทช.ส่งหนังสือแจ้งพันเอกเศรษฐพงค์ให้พิจารณายกเลิกการประมูลเนื่องจากผู้เข้าร่วมประมูลไม่ได้แข่งขันราคากันและระบุว่าหากคณะกรรมการไม่ยกเลิกการประมูลก็อาจถูกหลายฝ่ายยื่นฟ้องศาลปกครองรวมถึงยื่นฟ้องในคดีอาญา ซึ่งแม้คณะกรรมการจะอ้างว่าการจัดประมูลครั้งนี้ต้องการให้เกิดความสมดุลระหว่างผู้ประกอบการผู้บริโภคและภาครัฐ อาจจะไม่มีน้ำหนักเพียงพอ เพราะสังคมมองว่าประมูลในครั้งนี้เอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนนะครับ และในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นายสุริยะ ใสกตศิลา พร้อมกับทนายความจะยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.และผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อขอให้สอบสวนการปฏิบัติหน้าที่ของกสทช.ต่อการจัดประมูลครั้งนี้ครับ